นี่เมื่อวานใส่หมวกนะครับ วันนี้เสร็จแล้วหล่อเลย โอ้ เชิดเชิดเลยหมวกอื่น ล้างทุกวันนะครับคันนี้นี่ใส่ ตัวครอบล้อนี่ใส่คืนแล้วหล่อคืนแล้ว ล้างจนเงาแวบครับเช็ดเวกจน เนี่ยครับ ล้างทุกคันนะครับวันนี้ แต่ฝนไม่ตกก็น่าจะได้วิ่งอีกครับแต่ช่วงนี้นี่ฝนตก เลยจอดก่อน ใส่หมวกไปมันก็แปลกๆนะสวยดี แต่งทรงนี้แล้วครับจ้าบดีสวย เงาวิ่ง เมื่อเช้าก็ไปได้หัวมานะครับ จะคิดบอกว่าสองหมื่นทำไมถูกเถอะ รุ่นไรเนาะ ว่าจะเอามาใส่ จี ซี เอ็ม นะครับ คุมไว้แล้ว นี่อีกไม่นานก็ จี ซี เอ็ม จะแปลงร่างอีกแล้ว โอ้ตัวกันชนเนาะ นับ แต่งไปนิดหนึ่งก็น่าจะหล่อเลยครับ สวยเลย นี่รถเสียคริสนี่ขยันล้างมากเลยนะ ขยันกว่าอื่นครับมาตอนเย็นก็ล้างทุกวันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเงาวิ่งเลย งานก็เริ่มหมดแล้ว ช่วงนี้ฝนตก จะคิดไปนี่ส่งลูกไปหาหมอนะครับเมื่อกี้ เราจะวีรีวิวสักหน่อย ไม่ได้ถ่ายสักทีเลยสคิดไปก่อนแล้ว ทางน้ำมันนี่ก็มีคนซื้อต่อแล้วครับนี่อยู่ที่เสียกอบจะขายหรือไม่ขายนะ เอามาแป๊บเดียวนี่ขายได้เลย นี่อย่างนี้ก็รอแล้ว